แต่ว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์หนึ่งอย่างค่ะ ไม่ได้บอกพี่เอกว่าวันนี้ฟ้าหอบเงินมาสำหรับซื้อรถที่นี่ แล้วก็จะเอากลับบ้านพร้อมหรือยังคะ
จริงนะคะ
มาค่ะ พร้อมหรือยังคะ
มีเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอ อ๋อ
แล้วก็
โอเค ได้เลย
กลับบ้านเลยค่ะ
นี่เซอร์ไพรส์มากเลย
ประเด็นคือคันเนี้ย ดาวน์รถได้
ใช่
คันหนึ่งเลยนะ อันนี้ก็สามหมื่นกว่าบาทอยู่นะ
ใช่ ก็คือจะเอากลับบ้านวันนี้
อ๋อ
ก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จ
โอเค อันนี้อันหนึ่งความสำเร็จที่แบบว่าเรา
ภูมิใจอะพี่ฟ้า ภูมิใจในตัวพี่ฟ้ามากเลย พี่ทำได้แล้ว
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงค่ะทุกคน
อันนี้ได้กันคนละคันเลยนะเนี่ย นอกจากฟ้าได้แล้วพวกหนูก็ได้นะสองหมื่นสามพันเก้าร้อย
มันนั่งได้สองคนเลยนะ
เอาจริงๆแล้วเหมือนให้ให้สามารถเด็กนั่งได้ขับได้ใช่ไหมคะ
ใช่ น้ำหนักรับน้ำหนักได้ห้าสิบกิโลฟ้าขับได้
โอ้โห
โหพี่ฟ้า
หนูไม่กล้า
ใช่ฟ้าขับกลับเลย
เดี๋ยวเอาจริงนะแม่ ก็นะคะ เอาไว้เก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจ
อ่า